มาดูการตั้งเวทีหมอลำนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง การตั้งเวทีหมอลำเนี่ยครั้งแรกที่เพิ่นตั้ง เพิ่นสิตั้งข้างๆแบบนี้ก่อนนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ เพิ่นก็สิตั้งนี่ครับข้างๆแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วกลางๆก็สิเป็นลักษณะวางไว้แบบนี้นะครับ พี่น้อง นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ พู้นข้างๆเพิ่นก็ตั้งไว้แล้วนะครับ พี่น้อง ข้างๆทั้งพุ้นนะครับ ตั้งไว้แล้ว แล้วก็กลางๆก็เป็นลักษณะวางไว้แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ข้างๆนี่ครับกำลังขะมักเขม้นในการตั้งเลยครับพี่น้อง นั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็คือการตั้งเวทีหมอลำของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คืนนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทำการแสดงอยู่วัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัด Sisaket นะครับ พี่น้องครับ นี่ครับการตั้งเวทีของเพิ่นนี่พี่น้องเบิ่งเด้อ เพิ่นตั้งแบบนี้ครับ ตั้งทั้งสองข้างก่อนนะครับ ข้างสองข้างแบบนี้ ขึ้นแบบนี้ แล้วก็กลางๆก็วางเหล็กไว้แบบนี้นะครับ พี่น้องครับ